มาครับ ตามมาวันนี้พาเที่ยวครับมา ที่ ดอยสุเทพนะครับ วันนี้เรา อยู่ที่ดอยสุเทพจะพาเที่ยวนะครับ อันนี้ก็ด้านบนสุด นะครับ บรรยากาศดีมากนะครับ นี่ เห็นเจดีย์ มาตามมา นี่ครับบรรยากาศข้างล่างนะครับ ครับขึ้นมาครับตามมาครับผมนี่ด้านบน นะครับ ไม่ได้มานานมากแล้วนะ นี่ก็ น่าจะทำใหม่นะครับ ช้าง ที่เขาทำใหม่ นะ ขึ้นมาตามมาครับ ก็เป็นด้านนี้ครับ ก็มีสถานที่สวยงามเยอะแยะนะครับแถวนี้ นะก็ มีระฆังนะครับ ท่านใดมาแล้วก็ตีระฆังก็ จะได้ มีความโชคดีนะครับ อันนี้ก็เป็น สถานที่ปฏิบัติธรรมนะครับ วันนี้ก็คนน้อยนะครับ คนก็ไม่เยอะนะต่างชาติก็ มีไม่เยอะ นะครับ ตามมาด้านนี้ครับผม เดี๋ยวจะพาไป เคาะระฆังกัน เพื่อความโชคดีของ ผู้ชมที่ได้ชมวันนี้นะครับ ท่านใดที่เคาะระฆัง ตามมาในคลิปนี้ก็จะได้มีโชคนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปของ ในหลวงของเรานะครับ นี่ครับไปตามมา ครับนี่ครับเป็นบรรยากาศที่ มุมสูงอีกมุมหนึ่งนะครับ ที่เห็น วิวสวยงามอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นบ้านเรือนของ ทาง เชียงใหม่นะครับ ด้านล่างเนี่ย บ้านเรือน เต็มไปหมดนะครับ นี่ครับ เห็นไหมฮะ สวยงามมาตามมาทางนี้ครับ จะพาไป ดู ระฆังนะครับนี่ นะครับ เป็นระฆัง ท่านใดที่ได้ดูก็ เนี่ยครับ จะได้โชคดีนะครับ ถูกเลขถูกรางวัลนะครับ อันนี้เป็นของ ท่านใดได้รูปได้สัมผัส นี่ครับมาเรา ไปดูระฆังกัน นะครับนี่ระฆังรอบๆดอยสุเทพนะครับ อันนี้พระนอน นะครับผมพระนอน สวยงามครับผม สวยงามมากนะครับ อันนี้ก็เป็นช้างที่ ท่านที่ เคยมาเที่ยวนะครับผมก็นี่ก็เป็นลิฟต์นะครับขึ้นลิฟต์20 บาท นะครับ20 บาทนี่ก็ ไปกลับนะครับ เนี่ยครับเป็นลิฟต์ที่ขึ้นดอยสุเทพเพิ่งทำมา ได้ไม่นานนะครับ ก็โอเคก็ฝากคลิปนี้ไว้กับพี่ๆน้องๆด้วยนะครับท่านใดที่ชมคลิปนี้ ก็ขอให้ร่ำรวยร่ำรวยสมปรารถนา ทุกๆท่านนะครับ ก็ลากันด้วยภาพ ลิฟต์ก็แล้วกันนะครับเมื่อก่อนยังไม่มีเนาะก็ตอนนี้ก็โอเค ก็ถือว่าสะดวกครับผม ได้เที่ยวแบบว่า ได้กำลังใจได้ สิ่งหลายๆอย่างนะครับผม ครับก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับผมขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผม